สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนล อีกเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวต้อมได้เมนูเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเมนูเด็ดๆมื้อนี้ครับเป็นเมนูชื่อว่ากุ้งแช่น้ำปลาครับอู้ยพี่น้องเบิ่งกุ้งลายเสือเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งลายเสือผักกับผักแกล้มก็สิเป็นบักมะระกะหล่ำซอยเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ก็เมนูเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องตัวนี้กุ้งนี่สิแช่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วครับแช่น้ำปลามาเรียบร้อยน้ำจิ้มก็สิเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดรสเด็ดครับอู้ยั่วๆเลย กุ้งนี่แช่น้ำปลามาแล้วเนาะมามาเว้าหลายครับมื้อนี้กินให้พี่ให้น้องเบิ่งมาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันกับบ่าวต้อมเด้อตัวนี้หมากมะระครับหมากสไลด์สไลด์ก็สิเป็นสไลด์แบบแบบหมากสไลด์ใหญ่ครับสไลด์พันธุ์สไลด์พันธุ์เนาะอืมขมแน่พอสมควรครับนิดหน่อยๆมาบาดนี้ว่าแล้วก็ลงมือครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ๆน้ำกันกับบ่าวต้อมเด้อมาบาดนี้เออราดน้ำจิ้มลงอุ้ยกุ้งใหญ่ๆกุ้งลายเสือใหญ่ๆแผ่ออกแช่น้ำปลามาเรียบร้อยครับแช่น้ำปลามาใส่น้ำจิ้มแน่รสชาติเด็ดๆมาพี่น้องมาอืมเข้าท่าด้วยมั้งแซ่บคักพี่น้องมาเด้อกินนำกันกับบ่าวต้อมมามาครับมาอืมเมนูเด็ดกุ้งแช่น้ำปลาอืม อืมเข้าท่าด้วยเนาะ เข้าท่าครับพี่น้องเข้าท่าแซ่บๆ เมนูแกงกุ้งแช่น้ำปลา มาครับมา อืม อืม เข้ากันดีดี กับหมากมะระ อืมยั่วๆเลย อืม เข้าท่าครับ มื้อนี้บรรยากาศก็อยู่ทุ่งอยู่ท่า อยู่ทุ่งนาครับ ทางหลังก็สิเป็นทุ่งนาครับ บ่าวต้อมก็มานั่งหม่องนี้ละ นั่งใส่ในคันแท่เลย นั่งนั่งอยู่เทิงคันแท่นาเลยครับ มาอยู่ทุ่งอยู่ท่าได้มื้อนี้ บรรยากาศดีๆยามมื้อแลง กุ้งแช่น้ำปลานำบ่าวต้อมเด้อมา อืม เมนูเด็ดเมนูแซ่บครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อย่าหลงอย่าลืมเด้อ บ่าวต้อม ชาแนลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ถ้ารอเบิ่งคลิปหน้าคลิปใหม่ในของบ่าวต้อม ว่าสิมีเมนูเด็ดๆดีๆตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องอีกครับ สำหรับบ่าวต้อมมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ไปสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ